สวัสดีจ้าพี่น้อง มามึง ตาบุกครัวเองเลย มามึงมื้อนี้เมนู แล้วเขาครัวเองต้องเด็ดแน่นอน โอ้ยเราเห็นแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องน้องบีค่าดูคลิป ซิมบ่
ขอชิม
มือสั่นมือสั่น <laughs> ผู้เฒ่าเนาะ เป็นจังได จัง อันนี้คือเมนู ขัวหนูหรือออมหนูนี่ล่ะพี่น้อง
ออม
ออมหนู ส่วนเครื่องตาก็จะใส่
เครื่องใส่มาแล้ว
น้ำปลาผงนัว
ผงนัว
เกลือ ปลาแดกนิดนึงบ่
เกลือปลาแดก บ่ปลาแดกบ่ใส่
บ่ปลาแดกบ่ใส่พี่น้องรสดี
รสดี
ส่วนมากของเราสิเน้นเป็นรสดี ส่วนผักก็จะมีต้นหอมมีตูซี่ลาว
ให้ครบ ครบผักนี่ให้ครบ
ครบเครื่องเลยแม่นบ่
ซี่ลาว อีตู ตูไทย
เออตูไทย ตูไทยคือหยัง
ตูไทยก็คือผักอันนั้นล่ะ
กะเพรา
เออผักกะเพราแหละ
อ๋อ ตูไทยว่าซั่นแล้วว่า
ตูไทยเขาเอิ้นตูไทยเรียบร้อยกดแล้ว
เสร็จเรียบร้อยสำหรับ เมนู คั่วหนูเดี๋ยวเราก็สิตักไปกินตามเพราะได้กินข้าวเด้อพี่น้อง
พอว่าให้ได้กินเขาได้ลูก
ให้เมืองคลิปก่อนหน้านี้ก็คือสิเห็นเนาะมีแต่ยายกับเด็กน้อย
แล้ว
ส่วนหลานก็ยังรอ แนวมักน้องพิมพ์ยังรอกินนำพ่อใหญ่อยู่
อีหนึ่งมันมัก อีหนึ่งมันมักครับ
มักแห้ง บ่ให้กินข้าวอิ่มดอกสิรอกินนำตาแล้วว่าจั่งซั้น เป็นไง
โอเคครับ
บ่ นึกว่ามันเติมอีกสิบ่นัวเลิกบ่
พอ
เรียบร้อย ไป
เรียบร้อย
แล้วก็สิตักเดี๋ยวน้องบีสิไปเมียนของให้เราก่อน แล้วก็สิได้ออกไปกินข้าวเดี๋ยวให้ไปกินข้าวนำตาพี่น้อง บรรยากาศก็ครึ้มครึ้มพี่น้อง มืดพุ่นน่ะ
ตักมาหลายแท้
ฮะกินโลดบ่เหมือนแห่งข้าวตู้ มากินข้าว กับตา บ่กินบ่ กินก็ขึ้นไป
ขึ้นมาทีละ มีแต่เครื่องในเด้ เครื่องใน
มาพี่น้อง แต่เวลากินข้าวตาบัดนี้ กะแกงไส้บัวกับทอดโครงไก่นั่นล่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่อมหนูพี่น้องเอ้ยมองอ่อมหนูแล้ว หัวหนู
หิมา
มากินข้าว
เออน้องเมีย น้าสาว
น้องไม้เพิ่นกินแล้ว
น้องเมียพี่น้อง น้องยาย น้องสาวยาย
ฮ้อน โอ้โอ้โอ้ ส่วนเสียหมูม่วงนี่แนวโปรดเด้อนี่ แนวมัก ของมัก คั่วหนูอ่อมหนูกินได้
ผมตับมันบอก แม่งบอกตับมัน
ตักอันใดแน่แล้ว ตัก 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 ตักขึ้นเลย
เขาสั่งได้มาให้อยู่ สั่งดี
มืดบ่พี่น้อง ว่าสิไปทางนั้นมันแจ้งอยู่ แต่ว่ามันวางกล้องบ่ได้ น้องบีถือปวดแขนน่ะนะ เลยมาหาหม่องวาง ส่วนยายลาวบ่กินหนูเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่ลาวบ่กินหนู
ยายลาวบ่กินหนู
แม่น หลายคนสิว่ายายคือบ่มากินข้าว ลาวกินแล้วพร้อมน้องไม้ น้องไม้แกก็กินหนูอยู่ แต่ว่ายายลาวบ่กิน ลาไล่เป็ดออกมาในลูกนั่น พอมันขังอันนั้นไว้แล้วมันก็รอดออกมาได้ เขาอุตส่าห์เฮ็ดตะแคร่กัน
ยายลาวบ่กินหนู นี่ นี่ เห็นบ่
อันมึง ไอ้นำเขาว่าหน้าประตูอยากออกเฮียนเด้นพี่น้อง กลางเว็นบ่ค่อยอยากให้ออกไป คนย่างไปย่างมาย้านมันไล่เพิ่น มันก็บ่ไล่ดอก ว่าหั้นแม่ใหญ่ลาวย่างไปมันก็บ่ไล่ดอก แฮ่งกันไว้ก่อน เทื่อเขาเจ้าถือค้อนถือหยังย่างผ่าน ย้านมันไล่เพิ่น ก็เลยบ่อยากเปิดประตูให้
มันแล่นมาจากทางนี้ มันหิวน้ำ มันแล่นเข้ามาเนี่ย
มันหิวน้ำ มันสิไปเคาะเด้พี่น้อง คันเฮาเอาใส่ถ้วยไว้ให้มันบ่กิน สิไปเคาะ เคาะประตูเฮา คันหิวน้ำ ว้าย เอาแท้วะ ฮ้อน
อ่ะ บ่เอา
บ่เอา ตับบ่เอา
มันขม
ขมอย่างไร บี หมูบ่มีบี
มันขมจริงๆ นะ ขมบ่
ก็ได้มาจบเกียร์หลานอยู่โรงเรียน คันหลานบ่หยุดลาวก็บ่เฮ็ดคือเก่าเด้ คันได้มา ลาวก็สิไว้ท่าหลานลาวมาคือเก่า ว้าย ฮ้อนเอา
แถวบ่มีเขาก็เลยเฮ็ดมุนๆ
ไป ไปกัน
ค้อนไล่มันเลยลูกนั่น เหมาะให้มันได้ปิ้งแน่นั่น เป็ดน่ะ
โอ้ย มันน้อยลูก
มันน้อยติ <laughs> ต้องเอารุ่นนั่นบ่ <laughs> เนาะ เว้าหยอกกันพี่น้อง มา มากินข้าวกับตากับน้องพิมพ์พี่น้อง มื้อนี้ได้คั่วหนูหรืออ่อมหนู อ่อมหนู นี่ แซ่บๆ นำกัน สำหรับมื้อนี้น้องบีกะล่ำลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำพี่น้อง คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา มื้อนี้ตาได้เมนูแซ่บมาฝากอีกคือเก่าคือเดิม คันตาเข้าครัวก็สิมีแต่ความแซ่บมาฝากพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ล่ำลาไปก่อนเนาะ กราบสวัสดีจ้า